เนี่ย
สวัสดีครับ ผมโรบินฮู้ดไพร์ดไฟต์ทีมครับ
หรือว่าเราชื่อเดิม
ลำน้ำโขงววัฒสุพงศ์ครับ
อ่าไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่าๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ที่ยินดีครับ
อ๋อก็อยู่ที่เดิมไปดีเนาะมีใครเป็นคู่บอลซ้อมเราบ้าง
ครับ พี่ๆในค่ายครับ
เพื่อพี่เพื่อนในค่ายการ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับผม สิบหกปี
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข่าครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับเพชรเทวดาเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ดูครับ
มวยสไตล์
ต่อยมาเตะขาครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ตามมีตามสไตล์ครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปก่อนเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเข้าไปดีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
ครับ ครับผม ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
มังกรหยกเจดีมาไทยครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชานอกก็
ชนะนอกไป เวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสามสิบครับ
ก็เวทวันนี้เนาะ
ครับ
วันนี้ก็ต่อยร้อยสามสิบเข้าชั่งน้ำหนักยัง
ครับ อ่า
เป็นไงบ้าง มา
เกินอยู่จุดสองครับ
จุดสองเดี๋ยวยืดเส้นยืดสายสักนิดร่างกายไฟนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิมคุมมากี่กิโล
ครับผม ประมาณหกโลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราเหล่านี้ล่ะ
ก็ยี่สิบครั้งครับ
คนจังหวัด
นครราชสีมาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่าวันนี้เปิดหัวคู่แรกเลยช่องทูอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับผม